สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนณวัฒน์ลั่นจะไม่ยอมซื้อแม้กระทั่งบาทเดียวกับคนแบบนี้จากกรณีประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ในขณะนี้เกิดดราม่าขึ้นอีกครั้งในประเด็นของส้มเจ็ดกิโลกรัมเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาทซึ่งเป็นส้มนิวซีแลนด์นำเข้าจากไต้หวันแต่มีชาวเน็ตไปคอมเมนต์ที่ระบุว่าคิดว่าสามโลร้อยก่อนที่พิมรี่พายจะออกมาโต้กลับชาวเน็ตรายดังกล่าวว่าสามโลร้อยไม่มีไปตลาดนัดแถวบ้านเลยแล้วก็เสี่ยงเอาลูกไหนเป็นซางลูกไหนจืดลูกไหนเปรี้ยวเสี่ยงเอาอยู่แบบตามอัตภาพตามหน้าตาเนอะอย่าพยายามตะเกียกตะกายหน้าตาชาติกำเนิดเธอเป็นอย่างไรเธออยู่แบบนั้นอยู่ตามอัตภาพชาติกำเนิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดณวัฒน์ อิสระไกรศีลได้ออกมาโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรณีนี้หลังได้ดูคลิปของพิมรี่พายโดยได้ระบุว่าดูคลิปนี้ให้จบแล้วจะรู้จักตัวจริงของผู้หญิงคนนี้เป็นอย่างดีผมจะไม่ยอมซื้อของแม้กระทั่งบาทเดียวกับคนแบบนี้ควรต้องคิดบ้างว่าลูกค้าคือพระเจ้าไม่ใช่คนขายจะพูดอะไรก็ได้คนดูมีทุกเพศทุกวัยไม่สงสารท่านผู้ชมก็สงสารลูกตัวเองก็ยังดีที่ต้องมาฟังแม่พูดแบบนี้และที่สำคัญคนไทยอยู่ในสังคมคนจนเป็นส่วนใหญ่อย่าพูดให้คนจนต้องเจ็บปวดไปมากกว่านี้เลยครับที่ติงมาเพราะหวังดีครับขอบคุณเครดิตตามในคลิปท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ